สวัสดีครับวันนี้จะมาตอน เกมZumbiBlocks ตอนที่2ภาค070นะครับZumbiBlocks ลุกหน้า บางคนก็เคยโดดไปแล้ว แต่ของผม ขึ้นมา ไหนวะ มาแล้วตอนที่2ตอนที่1รีบนะครับรีบไปข้างนอก ตายเร็วไปหน่อย แต่ตอนนี้ วางแล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่มีเฮ้ยเป็นอะไรนะครับโอ้โห รถแข่งชนก็เต็มเต็ม นะครับผมมาแล้วไปมาแต่ZumbiBlocksเข้าไปได้เลยครับ ผมซื้ออีโต้มาแล้ว อีโต้ นี่ เฮ้ยชิบหายมา สองทีเดียวจอดครับทีเดียวว่าสองทีวะ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเฮ้ย หักจังครับ เฮ้ยมึงมาแก้เว้ย เฮ้ยลูกชุนหมด เกือบตายผมบ้า เสียใจ ผมตกใจครับเมื่อกี้ผมตกใจ เกือบตายเลยตายอยู่แล้วครับรอบนี้ จบแล้วนะครับ ไม่เบื่อแต่ผมตายนานวันนี้ ไม่เบื่อครับไม่เบื่อ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาจริงๆเนี่ยโอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วเว้ย แม้ตัวนี้ถามว่า อย่าไปถูกับมันมันจะวางพิษถามว่านะตัวนี้นะน่าจะตัวนี้ ไม่รู้ตัวไหนแหละคุณระวังไว้ทุกตัว ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่อะตัวสูงๆมันเนี้ยไม่ใช่ มันควันอย่างเดียวครับ บางตัวก็วางพิษไหมไม่รู้ ผมว่าแป๊บนึง ลูกกระสุนกดอีครับกดอีเก็บลูกกระสุน ย้ำหน่อย ปืนนี้ผมไม่ชอบผมไม่เก็บเลยไม่เก็บ มา ออก ลูกศูนย์หมดอ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยออกจากข้าไปออกจากข้าไปว้าวอยู่ซี่อยู่ซี่ครับอยู่ซี่ โอ้ยเฮ้ยตัวเนี้ยวางพิษอ่ะ ไม่วางครับตัวนี้ไม่วาง เกือบตายไปแล้ว มัวปือกันเลยครับ แป๊บนึงครับ ไหนกันหมดว่า แล้ว โอ้โห ตอนดันตรงนะครับ ยิงแม่งมาเลยไม่ต้องเกิดมา สิง ยิงนะครับโอ้โห เกือบตายไป ตายตังร้อยแล้ว ไอ้เด็กครับ ประตูลูกไม่รู้อะไรครับเก็บไปนี่ อ๋อระเบิดครับระเบิด ชิบหายแล้วบักเขียด เอานี่ไปกิน ตุ้ม ไม่ถูกสักใครสักคน ผมเล่นอีกด่านหนึ่งผมขอจบคลิปนะครับผมจะไปทำธุระวันนี้ ไม่ได้มีธุระอะไร ผมจะไปโหลดภาคใหม่มาผมตาย มี3 ตอนเท่านั้นนะครับจบผมไปสายอีกภาค6นะครับภาค6.6นะครับเอ้ย006นะครับ อันนี้7เอ้ย07นะครับ นี่07เดี๋ยว06เดี๋ยวผมค่อยสอนวิธีลงนะครับ นะครับ ทำนี้นะครับ ประตูนี้ไม่รู้เปิดยังไงครับเปิดยากชิบหาย ผมต้องมาการโอ้โหเนี่ย ยิงไปแล้ว ป้ากูกันผมอยากเล่นเพราะอะไรรู้ไหมมันหาตังค์ยากดีผมชอบ ไอ้นี่หาตังค์เร็วผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เป็นลูกศูนย์คูมาแล้ว เฮ้ยปืนบอกร้องโอ้ ตายไป ปืนพก ผมจะมาลูกศูนย์ แถวนี้มีเยอะเนาะ โอ้โหมันผุดมาจากไหนนักหนา สนุกเกมZumbiBlocksนะผมชอบ พีวีผมไม่ค่อยเล่นเลยวันนี้ผมเล่นเกมZumbiBlocks คือวันผมไม่อยู่ผมอีมาถ่ายคลิปตอนที่2เนี่ย ไม่อยู่ไปข้างนอกกับแม่ กลับมาที่9แล้วครับ เฮ้ยเก็บเก็บไม่มีแล้ว โอ้ยอยู่ผิดทางนั้น อีโต้เท่านั้นครับเหลือแค่อีโต้ครับ อีโต้ วับ วับเนี่ยวางพิษผมแล้วอ๋อ วางพิษผมแล้ว ช่วยผมด้วย เรากินกล้วยที่หลังบางบางตกลงมาตายามอง20 ปองก็ไม่หายไปหาปู่ปู่กินข้าวไปหาย่า นะครับเขาจะ คลิป500แล้วครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ